แล้ว เนื้อในของเขาน่ะ อันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะ มา ฮะ เดี๋ยวก็ เนี่ยเราจะดึงอันนี้ออกค่ะดึงออก ดึงออกนะคะเพื่อนๆออกนี่นะคะมีน้ำอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะเราทานน้ำ ของเขาหอมหวานอร่อย กินให้ดูนะคะ มันมีน้ำอยู่ข้างใน ค่ะไม่มีใครไปใส่ไว้นะคะเขามีของเขาเองค่ะเพื่อนๆ แล้ว เนื้อในของเขาน่ะ อันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ มันออกมาก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวจะแกะเอาน้ำข้างในให้ดูนะคะ ไม่มีแรงไม่มีแรงแกะ ไม่มีแรงแกะ เดี๋ยวจะแกะข้างแล้วก็หอมหวานด้วยนะคะหอมหวานด้วยค่ะ หอมหวานด้วย เขาจะมีเนื้อข้างในค่ะเพื่อนๆชั้นแรกก็เปลือกเขาค่ะ ชั้นแรกนี่เปลือกเขานะคะเปลือกเขา แล้วก็ชั้นที่ กินให้ดูนะคะให้เขาออกมานะคะเพื่อนๆวิธีการเอาน้ำข้างในมะพร้าวออกมา เดี๋ยวจะออกให้ดูเดี๋ยวนี้แหละว่าเราจะกินน้ำเขายังไงเดี๋ยวเราก็จะแกะเอาน้ำข้างใน แกะนะคะ มีน้ำจริงๆด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ชั้นแรกก็เปลือกเขาค่ะ ชั้นแรกนี่เปลือกเขานะคะเปลือกเขา แล้วก็ชั้นที่ แปลกไหมคะแปลกไหมแปลกใจไหมคะ ได้ยินไหมคะเสียงกิ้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 งอะไรเนี่ย มีน้ำข้างในค่ะมีน้ำลูกกลมๆแล้วก็ จบอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเรามาดื่มน้ำกันดีกว่า จะเป็นเนื้อเขาค่ะเป็นเนื้อของเขานะคะแล้วก็ ห่อหุ้มเอาน้ำข้างในไว้ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ เนื้อในของเขาเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำ กะทิค่ะกะทิแกงได้ค่ะเพื่อนๆเนาะทำสกัดน้ำสองนี่จะเป็น แข็งๆนี่ค่ะ กลมๆแข็งๆนี่ค่ะ เขาเรียกว่า กะลาค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ชั้นข้างในนี่ก็ ฮะ เกี่ยวออกก็ เนี่ยเราจะดึงอันนี้ออกค่ะดึงออกนะคะเพื่อนๆออกจากวิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องเฉาะออกมาแบบนี้ค่ะ เฉาะเปลือกเขาออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ดึงออกค่ะแบบชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งนะคะ นี่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ จะเอาน้ำข้างใน ออกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อน มันอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้เราเห็นเป็นกลมๆนะคะและ จะมีเปลือกห่อหุ้มอยู่ตอนนี้เราก็ ไม่มีแรงแกะ ให้เข้าออกมานะคะเพื่อนๆวิธีการเอาน้ำ ข้างในมะพร้าวออกมา เดี๋ยวจะออกให้ดูเดี๋ยวนี้แหละว่าเราจะกินน้ำเข้ายังไงวิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องเฉาะออกมาแบบนี้ค่ะ เฉาะเปลือกเขาออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ดึงออกค่ะแบบวิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องเฉาะออกมาแบบนี้ค่ะ เฉาะเปลือกเขาออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ดึงออกค่ะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เนาะกว่าจะออกมาเป็น มะพร้าวนะคะเพื่อนๆจะได้กินน้ำข้างในนะคะ ปอกชั้นที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ ไม่มีแรงแกะ เดี๋ยวจะแกะข้าง ฮะ เกี่ยวออกก็ เนี่ยเราจะดึงอันนี้ออกค่ะดึงออกนะคะเพื่อนๆออกจาก ไม่มีแรงแกะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ก็ ทำให้เพื่อนๆดูค่ะว่า ข้างในมะพร้าวน่ะมีน้ำจริงค่ะเพื่อนๆ ชื่นใจค่ะเพื่อนๆหวาน หวานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะจะเป็นเนื้อเขาค่ะเป็นเนื้อของเขานะคะ แล้วก็ ห่อหุ้มเอาน้ำข้างในไว้ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ แล้วก็ จบอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเรามาดื่มน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะแกะเอาน้ำข้างใน แกะนะคะ มีน้ำจริงๆด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ น้ำใสๆนะคะเพื่อน น้ำใสๆเลย เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ มะพร้าวอีกแล้วจ้า ข้างในให้ดูค่ะข้างใน เห็นไหม เห็นไหมล่ะคะเห็นไหมคะข้างในมีเนื้ออีกค่ะ3 ชั้น 4 ชั้นนะคะ กินให้ดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ แล้ว เนื้อในของเขาน่ะ อันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะ ให้มีแรงแกะ ค่ะ มะพร้าวโอ้อัศจรรย์ใจไหมคะเพื่อนๆแปลกใจไหมคะ ทำไมน้ำใสๆนะคะเพื่อน น้ำใสๆเลย เห็นไหมคะ เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ก็ ทำให้เพื่อนๆดูค่ะว่า ข้างในมะพร้าวน่ะมีน้ำจริงค่ะเพื่อนๆ ได้มาแล้วจ้าน้ำข้างในนะคะ เนี่ยเราทำให้แตกเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ ค่ะ มะพร้าว ไม่มีแรงแกะ ออกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อน ปอกแล้วนะคะเพื่อนกำลังจะปอกค่ะกำลังจะปอก นี่คือเราเฉาะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้เป็นลูก เป็นโอ้อัศจรรย์ใจไหมคะเพื่อนๆแปลกใจไหมคะ ทำไม ชื่นใจค่ะเพื่อนๆหวาน หวานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ชื่นใจค่ะเพื่อนๆหวาน หวานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเอกคะ แปลกไหมคะเพื่อนๆข้างในนี้จะมีน้ำนะคะน้ำใสๆค่ะ มีรสชาติหอมหวานค่ะเดี๋ยวเราก็จะแกะเอาน้ำข้างใน แกะนะคะ มีน้ำจริงๆด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะโอ้เห็นไหมคะ โอ้อัศจรรย์ใจไหมคะเพื่อนๆแปลกใจไหมคะ ทำไมนี่นะคะ ทีนี้เราก็ จะเอาน้ำข้างในชั้นที่หนึ่ง นะคะ นี่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ ลูกกลมๆแบบ ไม่มีแรงแกะ เดี๋ยวจะแกะค่ะ กินให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็ จะเอาน้ำข้างในแล้ว เนื้อในของเขาน่ะ อันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะ วิธีการที่จะเอาออกมากินได้เราจะต้องเฉาะออกมาแบบนี้ค่ะ เฉาะเปลือกเขาออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ดึงออกค่ะแบบนี้เข้าออกมานะคะเพื่อนๆวิธี